สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยจะมาสอนเมนูอิตาเลียนโซดานะคะ จะมี 3 รสด้วยกันค่ะ จะเป็นน้ำแดงแอปเปิลแล้วก็สับปะรดค่ะ เขียวเหลืองแดงไปเลยนะคะทุกคน ให้เราใส่น้ำหัวเชื้อลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช็อตค่ะ อันนี้ออยจะไม่ได้ตวงนะ แก้วที่ 2 ออยตวงนะ ถ้าใครจะทำตามก็ใช้แก้วช็อตนะคะ นี่ค่ะ มันจะพอดีเท่าที่ออยทำให้ดูเลยนะ อันแรกเลย ส่วนใหญ่ออยจะไม่ค่อยใช้แก้วช็อตนะคะ เพราะว่ามือค่อนข้างคงที่แล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่โซดาลงไปค่ะ ครึ่งแก้ว ทำตามกันง่ายๆเลยนะคะ เขียวเหลืองแดง อันนี้สามารถทำได้ทุกรสเลยนะ ที่เป็นน้ำหัวเชื้อค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งเติมลงไปค่ะ ให้เต็มแก้วเลยนะ น้ำมันจะไม่ค่อยเต็มนะ เราก็จะใส่โซดาเข้าไปอีกนิดนึงเติมเพื่อให้มันเต็ม ระหว่างที่เราทำเนี่ยให้เราคนด้วยนะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยไม่คนลูกค้าก็จะมาบ่นให้ฟังว่า เอ้ยทำไม มันแบบว่ามันนอนก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน